สวัสดีครับทุกคนกลับเข้ามาพบกับช่อง Board Game Wanderer นะครับ วันนี้เราอยู่กันในช่วงของ Story Board นะครับ และวันนี้เกมที่เราจะมาพูดถึงเนี่ยครับเป็นเกม Tammany Hall นะครับ ต้องบอกกันว่าเกม Tammany Hall เนี่ยเราทุกคนจะเล่นเป็นนักการเมืองนะครับที่มีความทะเยอทะยานในยุคที่ Tammany Hall นะครับเรืองอำนาจโดยเราจะต้องต่อสู้เพื่อแย่งชิงคะแนนเสียงในแต่ละเขตเลือกตั้งของมหานครนิวยอร์กกับผู้เล่นคนอื่นนะครับเพื่อชิงตำแหน่งนายกเทศมนตรีของนครนิวยอร์กนะครับคือจะต้องเป็น mayor เกมจะจำลองแผนที่ของเกาะแมนฮัตตันครับบริเวณอ่า Lower Manhattan นะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของ Tammany Hall ในช่วงเวลานั้นเนี่ยโดยจะแบ่งแผนที่ออกเป็นอ่าสามโซนนะครับแต่ละโซนจะมีเขตเลือกตั้งต่างๆรวมทั้งหมดก็ประมาณ สิบห้า เขตนะครับซึ่งในตอนเริ่มต้นเกมเนี่ยแต่ละโซนจะมีผู้อพยพชาวไอริชนะครับชาวเยอรมันและชาวอังกฤษแค่สามเชื้อชาติแต่พอเริ่มเล่นไปแล้วก็จะเริ่มมีผู้อพยพชาวอิตาลีเข้ามาด้วยในนครนิวยอร์กนี้นะครับซึ่งตรงตามประวัติศาสตร์เป๊ะๆเกมจะเล่นทั้งหมด สิบหก ปีครับคือ สิบหก ปีก็คือ สิบหก รอบ โดยทุกๆ สี่ ปีจะทำการเลือกตั้งกันครั้งหนึ่งครับโดยใครที่ได้รับคะแนนเสียงมากที่สุดจะได้รับการเลือกเป็นนายกเทศมนตรีของนครนิวยอร์กครับผมและสามารถแต่งตั้งผู้เล่นคนอื่นให้มีตำแหน่งทางการเมืองได้ซึ่งจะทำให้มีความสามารถพิเศษต่างๆกันไปอีกนะครับในอีก สี่ ปีข้างหน้าแล้วจึงค่อยมาเลือกตั้งกันใหม่ครับเล่นวนจนเลือกตั้งครบ สี่ รอบหรือประมาณ สิบหก ปีนะที่ผมบอกไปก็จะนับคะแนนครับใครที่มีคะแนนมากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะโดยเกม Tammany Hall เนี่ยครับมันเป็นแนวแบบ Area Control เนาะที่เอาระบบของการประมูลมาใช้ได้อย่างลงตัวนะครับแล้วก็สนุกมากโดยวิธีการเล่นเกมนี้ก็คือใน หนึ่ง ปีเนี่ยก็จะแบ่งการแบ่งเฟสการเล่นครับเป็น สาม เฟสเริ่มจากสุ่มจั่วผู้อพยพนะครับออกมาจากถุงแล้วก็วางตำแหน่งนะครับ Castle Garden ตามจำนวนของผู้เล่นนะครับบวกสองโดย cube สีเขียวเนี่ยจะแทนผู้อพยพชาวไอริชนะครับ cube สีขาวก็จะแทนชาวอังกฤษ cube สีส้มก็จะแทนชาวเยอรมันครับแล้วก็สีฟ้าก็จะแทนชาวอิตาลีพอถึง turn ที่เราจะสามารถเลือกทำ action นะครับก็จะทำได้หนึ่งจากสองอย่างนะครับก็คือเอาหัวคะแนนของเรานะครับสองคนลงมาในเขตเลือกตั้งหรือหัวคะแนนของเราหนึ่งคนกับผู้อพยพหนึ่งคนนะครับจากอ่า Castle Garden เนี่ยไปลงในเขตเลือกตั้งไหนก็ได้ครับซึ่งถ้าเลือกอย่างหลังก็ทำให้เราเนี่ยได้คะแนนเสียงหรือว่าทุนการเมืองครับเป็น political favorship นะครับของคนในชาตินั้นด้วย ผมจะเกริ่นวิธีการเล่นแค่ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับจริงๆก็ลงละเอียดได้แต่ว่าน่าจะไปดูที่คลิปสอนการเล่นมากกว่านะครับเพราะวันนี้สิ่งที่เราจะพูดถึงเนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องของ Tammany Hall กันครับว่าเอ๊ะ Tammany Hall นี่คืออะไรยังไงนะครับ ในปี หนึ่งเจ็ดแปดหก นะครับได้มีการก่อตั้ง Tammany Hall ขึ้นนะครับเป็นองค์กรทางการเมืองในมหานครนิวยอร์กนะครับซึ่งเป็นองค์กรที่มีส่วนสำคัญในการควบคุมและกำหนดทิศทางการเมืองในมหานครนิวยอร์กรวมถึงรัฐนิวยอร์กทั้งรัฐในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับโดย Tammany Hall เนี่ยเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่สำคัญของพรรคเดโมแครตรีพับลิกันนะครับหนึ่งในพรรคการเมืองใหญ่ของ อ่า ยู เอส เอ นะครับก่อนที่ตอนนี้ก็คือแยกออกมาเป็นพรรคเดโมแครตในภายหลังนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือผู้อพยพชาวยุโรปบนแผ่นดินอเมริกาครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวไอริชนะครับซึ่งอพยพเข้ามานะครับในช่วงที่เกิดวิกฤต Irish Potato Famine นะครับในปี หนึ่งแปดสี่ห้า จนถึงประมาณ หนึ่งแปดห้าสอง นะครับโดย สาเหตุของวิกฤตครั้งใหญ่ในครั้งนั้นเนี่ยก็มาจากภาวะขาดแคลนอาหารครับที่เกิดจากเชื้อราในมันฝรั่งนะครับทำลายผลผลิตมันฝรั่งเกือบทั้งหมดนะครับในไอร์แลนด์นะครับและ นำมาซึ่งการหิวโหยครั้งยิ่งใหญ่ของชาวไอริชเลย โดยชาวไอริชนะครับได้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยกว่า หนึ่ง ล้านคนนะครับอีกประมาณ หนึ่ง ล้านคนเนี่ยต้องอพยพหนีออกจากไอร์แลนด์ครับไปประเทศอื่นๆนะครับซึ่งจุดมุ่งหมายที่สำคัญของชาวไอริชในตอนนั้นเลยเนี่ยก็คือสหรัฐอเมริกาครับตามเส้นทางเรือที่เป็นที่รู้จักกันดีอย่างเรือสายแมคเคเรลนะครับ นอกจากผู้อพยพชาวไอริชแล้วเนี่ยชาวเยอรมันและชาวอังกฤษก็เป็นอีกสองชาติครับที่หลั่งไหลเข้ามาใน ยู เอส เอ นะครับในช่วงกลางคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับ โดยในปี หนึ่งแปดสองศูนย์ เนี่ยจนถึงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ ตอนปี หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ เนาะ มีผู้อพยพชาวเยอรมันจำนวนมากกว่า หก ล้านคนนะครับ อพยพเข้าไปในสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปี หนึ่งแปดสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งแปดแปดศูนย์ เนี่ย เป็นช่วงที่มีการปฏิวัติในเยอรมนีนะครับ หรือที่เรียกกันว่า Revolutions of หนึ่งแปดสี่แปด นะครับ ก็มีผู้ลี้ภัยทางการเมืองนะครับ รวมถึงผู้อพยพชาวเยอรมันหลบหนีเข้ามายังอเมริกาจำนวนมาก หรือที่รู้จักกันในนามของกลุ่ม forty-eighters นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญนะครับ มีนักข่าว นักการเมืองระดับสูง รวมถึง สอง บุคคลที่มีชื่อเสียงในช่วงเวลานั้นนะครับ อย่างคาร์ลคริสเตียนชูสนะครับ เป็นนักปฏิวัติคนสำคัญของเยอรมนีนะครับ และเฮนรี่วิลลาร์ดนะครับ นักข่าวและนักการเมืองจากแคว้นบาวาเรียนะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยคาร์ลชูสเนี่ยได้ดำรงตำแหน่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาของสหรัฐอเมริกาครับ และเฮนรี่วิลลาร์ดเนี่ยได้ดำรงตำแหน่งประธานคนแรกของ The Northern Pacific Railway ในเวลาต่อมาครับผม ชาวอิตาลีเป็นอีกชาติหนึ่งที่อพยพมายังสหรัฐอเมริกาในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า จนถึงช่วงที่ ยี่สิบ นะครับ โดยเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ในช่วงเวลานั้นครับ ประกอบกับพวกเขาเหล่านั้นเนี่ย ต้องการที่จะหลีกหนีจากปัญหาความยากจนนะครับ poverty เนาะ แล้วก็การแบ่งชนชั้นในสังคมยุโรปครับ เพื่อแสวงหาความเท่าเทียมในแผ่นดินอเมริกา รวมถึงตามหาความฝันแบบอเมริกันชนครับ American Dream เนาะ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจนะครับจากเรื่องราวในอุดมคติของสหรัฐอเมริกาที่กล่าวว่าเป็นดินแดนแห่งชีวิตเสรีภาพและการแสวงหาความสุขนั่นเอง แล้วผู้อพยพชาติต่างๆในสหรัฐอเมริกามีผลกับการเมืองในมหานครนิวยอร์กได้อย่างไรนะครับ ซึ่งถ้าเราดูตำแหน่งของมหานครนิวยอร์กในแผนที่โลกก็จะเห็นว่าในมหานครนิวยอร์กเนี่ยเป็นหนึ่งในเมืองท่าสำคัญของสหรัฐอเมริกาฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับ ซึ่งการเดินทางจากยุโรปมาอเมริกาฝั่งด้านนี้เนี่ยใช้เวลา ซึ่งการเดินทางจากยุโรปมายังอเมริกาจากฝั่งด้านนี้นะครับในช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นไปได้ไม่ยากลำบากเท่าไหร่ครับ ทำให้มีผู้อพยพชาวยุโรปอาศัยอยู่ในมหานครนิวยอร์กมากมาย ประกอบในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับ หลังจากที่สหรัฐได้รับเอกราชจากบริเตนใหญ่นะครับ จาก Great Britain เนาะ และตลอดจนทั้งศตวรรษนั้นนะครับ สหรัฐอเมริกากำลังเริ่มทำการขยายดินแดนอย่างแข็งขันทั่วทวีปอเมริกาเหนือนะครับ การขับไล่ชนเผ่าอเมริกันพื้นเมือง การซื้อดินแดนใหม่ๆ รวมถึงการก่อสร้างชาติอเมริกาค่อยๆขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งขยายดินแดนทั่วทั้งทวีปได้ในปี หนึ่งแปด สี่แปด นะครับ และการพัฒนาแนวคิดทางการเมืองแบบใหม่ของประธานาธิบดีคนที่ เจ็ด ของสหรัฐอย่างแอนดรูว์แจ็กสันนะครับ หรือที่เรียกกันว่าประชาธิปไตยแบบแจ็กสัน Jacksonian Democracy นะครับ ในปี หนึ่งแปดสองศูนย์ ซึ่งขยายสิทธิในการลงคะแนนเสียงให้กับชายผิวขาวทุกคน โดยปรับลดข้อกำหนดเรื่องการถือครองทรัพย์สิน และกรรมสิทธิ์ในที่ดินในอเมริกาลง รวมถึงการออกกฎหมายในปี หนึ่งแปดสองเจ็ด ซึ่งได้กำหนดความหมายของความเป็นพลเมือง ของสหรัฐอเมริกาไว้อย่างชัดเจนครับ ทำให้ผู้อพยพชาวยุโรปทั้ง สี่ ชาติ ข้างต้นในมหานครนิวยอร์กเป็นหนึ่งในผู้เล่นสำคัญของเกมการเมืองในยุคนั้น Tammany Hall เข้ามามีบทบาททางการเมืองและมีอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์การเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาในยุคของวิลเลียม เอ็ม ทวิตหรือที่รู้จักกันดีในชื่อของบอสทวีตนะครับมาเฟียเลือกตั้งเป็นนายใหญ่ของ Tammany Hall เลยในช่วงปี หนึ่งแปดห้าศูนย์ถึงเจ็ดสิบ โดย Tammany Hall ในยุคของบอสทวีตนะครับได้มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือผู้อพยพชาวยุโรปผู้ซึ่งหลีกหนีความยากลำบากในบ้านเกิดนะครับข้ามน้ำข้ามทะเลมาตามหาความฝันบนแผ่นดินที่เชื่อว่ามีชีวิตและเสรีภาพอย่างอเมริกานะครับซึ่ง Tammany Hall เนี่ยก็มองเห็นโอกาสในการใช้ประโยชน์จากผู้อพยพเหล่านี้ในทางการเมืองนะครับการขายฝันให้แก่ผู้อพยพ การอุปถัมภ์เพื่อสร้างคะแนนนิยม และการส่งหัวคะแนนลงไปเพื่อรวบรวมคะแนนเสียงในแต่ละเขตเลือกตั้งในมหานครนิวยอร์กก็ทำให้ Tammany Hall สามารถควบคุมทิศทางทางการเมืองรวมถึงผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในรัฐนิวยอร์กนะครับได้ทุกระดับขั้นเลย นอกจากนั้นในยุคของบอสทวิตเนี่ยยังมีการฉ้อโกงภาษีคอร์รัปชันและการติดสินบนเจ้าหน้าที่รัฐอย่างกว้างขวางนะครับทำไมรู้สึกคุ้นๆจังเลยนะครับ จนทำให้ทวิตเนี่ยมีอำนาจในการควบคุมศาลและควบคุมรัฐบาลนิวยอร์กซิตี้รวมถึงนายกเทศมนตรีนะครับของเมืองและผู้มีตำแหน่งทางการเมืองระดับสูงของนิวยอร์กทุกคนก็ล้วนแต่เป็นพรรคพวกของทวิตทั้งสิ้นนะครับ โดยคำพูดหนึ่งของวิลเลียมบอสทวิตที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ก็คือ The way to have power is to take it ผมว่านี่คงบอกเรื่องราวทั้งหมดของ Tammany Hall ได้ไม่น้อยเลยนะครับ เราจะได้รู้ถึงที่มาที่ไปครับว่า เอ้ยทำไมสามชาตินี้ถึงเป็นสามชาติที่สำคัญนะครับ และ Tammany Hall คืออะไร เกมการเมืองในยุคนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ต้นเหตุนะครับที่มาที่ไปมันเป็นยังไง ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าชอบรายการของเรานะครับ ชอบช่วงนี้เนาะ Storyboard อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามหรือจะกดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยก็ได้นะครับ แล้วเราเจอกันต่อไปในเกมหน้านะครับ ใน อี พี หน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่ามัวรอช้าเข้าไป support เราที่ Patreon หรือถ้าอยาก support เราทาง PayPal ก็สามารถ support ได้ทางอีเมลนี้เลย